ดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Monthly Vlog นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ ตอนนี้เบียร์อยู่เชียงใหม่นะ ตอนนี้ก็ มาอยู่เชียงใหม่สักพักหนึ่งเลยนะคะ ก็จะมาทำพวกคอนเทนต์ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี ที่เที่ยวเชียงใหม่หรือว่าคาเฟ่เชียงใหม่ร้านอาหารเชียงใหม่ก็แนะนำมาได้นะคะ ตอนนี้เบียร์อยู่ที่ร้านเฟอร์คาเฟ่นะคะ เขาก็จะมีทั้งคาเฟ่แล้วก็ restaurant นะโอเคสวยอยู่นะ ไปดูกัน เดี๋ยวเรามาลองชิมกาแฟกันนะคะเบียร์สั่งเป็นลาเต้เย็นไม่หวานเลยนะ บรรยากาศร้านแบบดีมาก แล้วก็แบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ที่นั่งเยอะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบซุ้มๆอ่ะ ถ้ามาแบบเป็นกลุ่มก็นั่งกันแบบค่อนข้างสบายนะคะ ที่นั่งเยอะไม่ต้องเหมือนแบบต้องแย่งกันนะ นี่กาแฟดีกลิ่นแบบโอเคเลย แล้วก็แบบ ราคาไม่ได้แบบแรงเวอร์นะ อันนี้ก็ 95 บาทนะคะ ลาเต้เย็น แล้วก็อันนี้เป็นเค้ก Red Velvet น่ารักดีนะ เขาทำเป็นแบบจุ๋มจิ๋มชิ้นเล็กๆนะคะ ก็ อันนี้ชิ้นละเท่าไหร่อ่ะ 90 บาทนะคะ ลืมถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อนนะ <laughs> ถ่ายรูปเรียบร้อย อ่ะ มาดู ใช่เขามีปักๆอันนี้ด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ เอ้า อร่อยดีอะ ตรงขาวๆนี่คือเป็นครีมชีสนะ ก็คือมีความแบบเปรี้ยวๆ เค็มๆ นิดนึง อร่อยอยู่ ดีเลยดี เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ นั่งทานเค้กแล้วก็กาแฟไปนะ กาแฟแบบโอเคเลยนะ ใช้ได้อยู่นะคะ ถึงจะแบบไม่ได้แบบมีให้เลือกเมล็ดกาแฟเยอะนะคะ แต่มันกาแฟที่เขาแบบ blend มาคือโอเคแล้วนะ แล้วก็ขนมร้านนี้มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ แล้วก็เป็นชิ้นเล็กอะเบียร์ว่าดีนะ สมมติเรามาคนเดียวหรือเรามาหลายคนแต่เราอยากทานหลายอย่างอะมันก็ไม่ต้องทานแบบเยอะๆเนาะอะไรเงี้ยมันก็จะอิ่มไม่ไหว แล้วก็ร้านตกแต่งสวยมากนะคะ เป็นแนวธรรมชาตินะคะ ถ้าแบบใครมีเพื่อนมาด้วยก็มีคนถ่ายรูปให้นะ ก็แบบเบียร์ว่ามุมถ่ายรูปเยอะเลยนะ เดี๋ยวเบียร์กำลังจะ ลองดูว่าจะไปร้านอาหารเหนืออีกร้านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าได้มิชลินด้วยอยู่แถวนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปกัน นี้มาถึงที่ร้านถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ ตรงแม่ริมนะลืมบอกว่าร้านคาเฟ่เมื่อกี้ที่เบียร์มาก็คืออยู่ตรงแม่ริมนะคะ แล้วก็ ขับมาจากตัวเมืองประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ร้านคาเฟ่เมื่อกี้กับร้านอาหารร้านเนี้ยก็คือห่างกันแค่ประมาณ 2 กิโลนะ นี่เขาได้รางวัลมิชลินด้วยนะคะ ปี 2020 ถึง 2022 นะ
Whoa, hey. So let the good times roll tonight.
เบียร์มาวันธรรมดานะคะ ตอนนี้ประมาณแบบเกือบเกือบเที่ยงนะ เมื่อกี้ก็คือมีซุ้มแบบนี้อีกซุ้มหนึ่งนะคะ แล้วก็มีคนนั่งเป็นกลุ่มใหญ่นะคะ เบียร์ก็เลยแบบมานั่งอีกซุ้มหนึ่งนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติมากนะ
I wanna let the good times roll tonight.
ก็เบียร์สั่งอาหารมา2อย่างนะคะ มีเชียงดาวผัดไข่แล้วก็แกงฮังเลของโปรดนะคะ มาคนเดียวไงก็เลยต้องสั่งแบบ เจียมเนื้อเจียมตัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกินไม่หมด โอเค อันนี้เชียงดาวผัดไข่นะคะ เดี๋ยวลองชิม อู้ร้อนๆเลย อร่อยเลยนะคะ แล้วก็ทานกับข้าวก็คือกำลังดีนะ ต่อไปแกงฮังเล อุ้ย หมูเป็นตอนๆ หมูนุ่มแล้ว แกงฮังเลเขาแบบเข้มข้นเลยค่ะ แล้วก็แบบ คือแบบเนื้อแกงก็เข้มข้นด้วย แล้วก็รสชาติเข้มข้นด้วยนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะ
Whoa, hey. So let the good times roll tonight. Whoa, hey. I wanna let the good times roll tonight.
ทานอิ่มแล้วนะคะ ก็สั่งไป2อย่างรวมน้ำด้วย แล้วก็มีข้าวสวย1นะคะ ก็160 บาท ราคาน่ารักเนาะ แล้วก็ชาม portion เขาก็มาเป็นแบบทานคนเดียวไหวอยู่นะคะ ถ้ามา2คนก็สั่งได้หลายอย่างอยู่นะ แล้วก็สาขาที่เบียร์มาเนี่ยก็คือสาขาแม่ริมนะคะ จริงๆเขามีสาขาในเมืองด้วยนะ อยู่หลังมช.นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบเหมือนมาเที่ยวแถวแม่ริมอ่ะ เพราะแม่ริมอ่ะจะมีพวกคาเฟ่เยอะใช่ปะ ก็คาเฟ่เสร็จแล้วก็มาต่อ ของคาวต่อนะคะ หรือว่าจะของคาวก่อนแล้วค่อยไปคาเฟ่ก็ได้นะคะ โอเคงั้นเดี๋ยว จะกลับเข้าตัวเมืองแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยวใหม่ สวัสดีค่ะวันนี้เบียร์มาที่กาดฝรั่งนะ คือประเด็นวันนี้ที่มาเพราะว่าอยากมาสตาร์บัคนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีความแบบไม่เหมือนใครนะ เดี๋ยวเบียร์พาไปดู แล้วก็ที่กาดฝรั่งอ่ะเขามีแบบหลายร้านนะคะ มีแบบริมปิงริมปิงอันนี้คือจะเป็นเหมือนแบบซูเปอร์ที่คล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอะวิลล่า ก็คือจะมีเหมือนของนำเข้าอะไรเงี้ย มี KFC นะคะ ก็มีร้านเยอะเลยนะคะ มีร้านเกาหลีด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู ตรงนู้นก็มีแมคโดนัลล์นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มีร้านเอวิด้าด้วยอ่ะ คือมันเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมอะแล้วเบียร์เคยใช้ของเขาเพราะแบบน้องเอามาฝากที่อเมริกาเนาะ คือกลิ่นมันหอมแบบแนวธรรมชาติมาก ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นหอมๆนะ หอมแบบ หอมเลี่ยนๆอ่ะ เออ อันนี้มันจะหอมเย็นๆแบบเออสะอาดสะอาดดีนะคะ เบียร์ชอบ แล้วก็อันนี้เป็น Swensen's นะคะ Swensen's ก็แบบมีความเป็นแบบ ทำเป็นแบบไทยๆเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูสตาร์บัคนี่สตาร์บัคที่เบียร์บอกนะคะ คืออยากมาที่นี่มานานมากแล้วนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้มาเลย รอบนี้มาอยู่เชียงใหม่ยาวๆ ก็ จะสำรวจทุกที่ที่อยากไปนะคะ นี่ Starbucks Coffee กาดฝรั่ง โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกัน ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ตรง Starbucks นะนี่น่ารักทุกอย่างเลย เห็นเขาบอกว่า จะมีวันที่มีตลาดนัดด้วยนะ เดี๋ยวเบียร์ลองไปหาข้อมูลก่อนว่ามีวันไหนนะคะ อาหารแบบสำเร็จรูปอย่างนี้ก็มีนะโหเยอะมาก อันนี้อะไรอ่ะกล้วยต้มเหรอ กล้วยต้มโรยมะพร้าว โหกับข้าวน่ากินน่ะ69 บาทเอง ใหญ่โตมาก ไก่ย่างจิ้มแจ่ว น้ำพริกปลาทู ข้าวปลาแก ก๋วยเตี๋ยวคลุกโบราณ ขนมจีบ ขนมถ้วย หุยหุยหุย ขนมอันเนี้ย ใครกินเป็นมั่ง ข้าวตัง ที่กินกับเมี่ยงอ่ะ หากินยากนะ แต่ถ้าคนกินใบเมี่ยงไม่เป็นก็จะไม่ชอบกินมันแหละ มีบะหมี่ แบบโลโซเดียมด้วย กินแล้วรู้สึกแบบสุขภาพดีขึ้นมานิดนึงเนาะ